วันนี้เข้าป่ามาเก็บเห็ดพี่น้อง ลูกสาวอยากกินยำเห็ด แต่มาเก็บเด่นเขาเจ้า เขาเจ้าน่ะสิเก็บหมดแล้ว จักสิมีบ่มี เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีบ่เด้อ ป๊าด เขาเจ้าเก็บคักเก็บแน่เนาะ เก็บตกเขาเจ้า โอ้ นี่ เจอแล้ว เจอแล้วนี่ นี่ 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 สงสัยเขามองไม่เห็นนี่ ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ดอกอย่างนี้เนี่ยมีขมหลาย นี่ โอ้ย หมานฉันเด้เนี่ย เจ้าที่เจ้าทาง โอ้ นี่
ว้าว
โอ้ คือจะได้กินดอกนี่ เดี๋ยวฉันจะหาเด้อนี่ เอานี่อีกดอกหนึ่งนี่ โอ้ย เดี๋ยวนี่จะตัดขั้วออก ตัดขั้วออกเอาไว้ตรงเดิมนี่แหละ เหลือเด่นเขาเจ้า เหลือเด่นเขาเจ้าก็จะได้แกงอยู่เด้นี่ นี่ ดอกอย่างนี้ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะหาเด้อ นี่ นี่ มีดอกน้อย โอ้ กอนี่ นี่ กอนี่ได้ตั้งหลายเด้อนี่ ขนาดมาหาเด่นเขาเจ้าเด้อนี่ นี่กกยูคาต้นเบ้อเริ่ม ฉันมาหาตรงจุดที่ฉันเคยเห็นเคยได้มันน่ะนะ นี่ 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 เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ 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 เดี๋ยวฉัน นี่ฉันวางไว้ก่อน อันอย่างงี้จิตัดทิ้งไว้คือเก่าอยู่ นี่ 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 นี่เด้ มา เนี่ย มาหาเห็ดเองก็ต้องจอบอย่างงี้เด้ แต่เทื่อนี่ กอเดียวนี่ได้บักหลาย เห็นไหมนี่ นี่ดอกอย่างงี้มีขมนี่ เห็ดยูคานี่ ฉันเห็นอีกแล้วนี่ นี่ อย่างงี้ฉันก็เอาเด้นี่ นี่ โอ้ กอเดียวนี่ คือจะได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวขอหาเด้อ เดี๋ยวถ้าได้ยังไง เดี๋ยวจิอัปเดตให้ดูว่าได้ขนาดไหน ได้พอแกงก็จิกลับบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวฉันขอหาก่อนเด้อ หาก่อน หาก่อน เป็นไง ได้หลายบ่จ้ะ เอา หาเห็ดสนุกมากเลยวันนี้ ภารกิจหาเห็ดยูคา มีแต่ดอกงามๆ แต่ตะกร้าน้อยนึงค่ะ ก็ถือว่าได้หลาย จริงๆ อยากหาอีกเด้ แต่บ่ไหวแล้ว หิวข้าว หิวข้าว หาตั้งแต่ 10 โมง จนเที่ยงกว่าแล้ว น้ำก็หมดแล้ว เดี๋ยววันนี้หาแค่นี้ละค่ะ พอแล้ว พอใจอยู่จ้ะ มีแต่เห็ดดอกงามเลย เดี๋ยวตอนนี้ได้เห็ดแล้วก็จิเดินหารถ รถมอไซค์จอดไว้อยู่ข้างนอก เอา น่าจิพ้อมอไซค์แล้วล่ะจ้ะ นั่น ว่าแล้วก็เห็นเห็ดอีกแล้ว เอา พอแล้วแค่นี้ ลาไปกับเห็ดงามๆ ไปจ้ะเด้อ บ๊ายบาย ดู ดู ป๊าด ดู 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 สุดยอด